ถึงบ้านแล้วถึงแม่ยางยวงแล้วนะครับ อ๋อเอาอีเหี้ยกันเนาะมันใกล้รถผ่าน นะครับมีรถมีล้างจอดอยู่นี่นะ มีแต่ไอ้ละอยู่นี่นะครับ มีให้อยู่เลยปิดไว้เป็นปีเป็นแรงนะครับเมื่อนั้นก็ เขาก็ขึ้นมาใจเหียนะครับ ครับพี่นานมาถึงบ้านหลวงแล้วเด้อถึงบ้านละ
ป้ากันยังจบเลยผมว่ามันเอาหัวมันเล่า
นะครับ
เราไปเฮียนด้วยกันนี่นะ
นะ
มาเฮียนด้วยกันเพ่
มันสายอะไรอย่างก็สายไหมสายไหมสายไหม
ทำไมต้องหลอก
แล้วครับ มันหือปุ่นเด้อจะได้หลับจีน
เที่ยวกันสนั่นปันปัน
ขนาดเขาเพี้ยวลงหน้ามาละสองวัน
เออเที่ยวลงหน้าสองวันละ
อ่าคือป้าติ๋ม มาเพี้ยวฮือเนาะ อ่า ว่าน่ะบ้านมาได้อยู่เหมือน มันก็ธรรมดา
บ้านบ่มีใครอยู่
ให้อยู่เลย ปิดไว้ อ่าใครได้รถก็บอกเด้อรถกันนี่ไปยืดเข้ามา อ๋อมีอำนักนะครับเป็นสีปลายหกกัน เอฟ ซี พี่นานสนใจก็บอกเลยเด้อพี่นาน ขายต่างฮื้อเลยนะครับคนเดียวไปต่อตีนต่อมือไปกล้าไปขายนะครับ ฮื้อกันมาได้มาได้ทำบุญเนาะวันนี้พี่นานก็จะมาทำบุญ ไอ้ ปีใหม่บ้านแม่ยางยวงเนาะมาตานศาลา กับทอดพระป่า อ่าตานศาลาฮื้อปัญญาขึ้นก็หลังหนึ่งก็บ่บ่บ่ บัตรได้นะครับหลังน้อยๆนะครับแปดคูณหกงบก็เสี่ยงอยู่ประมาณเจ็ดหมื่นปลายแก่ๆแปดหมื่นก็ว่าได้ติดไฟที่พัดลมครับ แล้วก็มีพระป่าเนาะพระป่าสามัคคี ก็ยังบ่มี มีคนรวมอยู่สองสามคนเนาะเปลี่ยนเนาะดูจังไม่ป่ะเนาะแต่ว่า รอตั้งองค์กันที่บ้านหยวงที่ศาลาไปยังขึ้นนี่ก่อนว่าใครจะมีใครไปหาไปห้อมห้องเนาะ พี่นางก็จะ มีลาบจีนนะครับมีก๋วยเตี๋ยวนะครับเลี้ยงลงทานนะครับวันที่หนึ่งตอนเจ้าเด้อครับ ก่อนเตียงไข่ไปไปมามามาแวะไม่เอาหาได้เด้อมีโรงทานเป็นก๋วยเตี๋ยวก็เหลาแล้วก็มีลาบจีนควาย ขนมเส้นปีนี้บ่เอามาเตี่ยนะเพราะว่าเขากินกันเจีย เนาะ ก็เลยบ่ได้เอามา นี่นะครับ ฝาก เอฟ ซี เด้อ วันที่หนึ่งนะครับตอนเจ้าเก้าโมงพี่นานจะตานศาลาแล้วก็พระปานี่จะลวดตานประมาณสิบเอ็ดโมงพุ่นก็ พระปานะ อ่า ใครที่อยู่บ้านไกลบ้านกินก็มาแอวนะครับให้ข่าวไม่เลี่ยงทั้งกรุงเทพกรุงไทยทั้ง ประเทศนอกพุ่นนะเป็นยังมีลำวงมีอย่างแหมมีอย่างหลายอย่างก็วันที่หนึ่งนะครับ เอามา คือเจ้าบ้านหลวงได้แอวได้ผ่อนคลายกันเนาะแล้วก็เอามาขายบัตรเงินส่วนที่ได้มาก็คือต้องคงจะไปไปทอดพระป่า เนาะอันนั้นต้นเปิ่นแล้วระดับประเทศนอกเนาะให้หลายเป็นแสนเพื่อเนาะ การลำวงก็สองหมื่นปลายแล้วเปิ่นหามานะ ครับ พี่นางก็จะพยายามจะทำบุญบ้านเกิดเมืองนอนเนาะที่สร้างเขาขึ้นเป็นตัวเป็นตนมา เนาะพี่นางคนหลายบ้านเนาะเชียงใหม่เพิ่งก็มีกุปีถึงพระป่าถึงกฐิน นะครับเนาะมัน น่าจะได้ได้หรอ เขาเกิดมาแล้วเขาต้องทำมาหากิน ฝาก เอฟ ซี ด้วยครับคนที่บ้านใกล้บ้านกินมาเอหาพี่นานได้นะครับวันที่ หนึ่งนะครับหนึ่งมกรา เรียนเชิญนะครับมาร่วมทำบุญทอดพระป่า สารศาลาฮือปัญญาขึ้นเนาะ พอดีปัญญาขึ้นนี่เป็นเป็นผู้ใหญ่บ้านถึงสองหมู่นะถึงหมู่หกหมู่สองนี่นะเมื่อก่อน เป็นมาเป็นสิบสาวปีนะครับเป็นคน ที่นำไฟฟ้าเข้ามาสู่แม่ยางยวงนะครับ แล้วก็เป็นคนที่ว่า ดึงงบประมาณของรพชมาลาดยางที่บ้านแม่ยางยวงนี่ครับเป็นผู้ใหญ่คนแรกนะครับที่ ไฟฟ้าเข้าบ้านเอาไฟฟ้าเข้าบ้านแม่ยางยวงนะครับลองดูก็ได้ว่าไฟฟ้าเข้าบ้านแม่ยางยวงปีใดผู้ใหญ่ขึ้นเป็นก็เป็นผู้ใหญ่อยู่สมัยนั้นนะครับเป็นสมัยที่เอาไฟฟ้าเข้ามานะครับโดยการ ดึงเข้ามาโดยผู้ใหญ่คลื่นสันปะแก้วเนาะกับถนนลาดยางของรพช นะครับตามประวัติเปิ่นเนาะสมัยก่อนนี้ แปรเปลี่ยนผู้ใหญ่ที่ต่อจากผู้ใหญ่พุทธนะครับแสวงหา พ่อผู้ใหญ่พุทธแสวงหาก็เป็นลุงแกนี่แหละลุงตังเมีย พ่อผู้ใหญ่ขึ้นนี่ก็เป็นต่อจากพ่อผู้ใหญ่พุทธ สมัยก่อนเปิ่นไปจะได้ไปการแล้ววัดเล็กลงเลยตั้งหนึ่งเปิ่นไปประชุมที่วัดปุ๊บก็ยก
แต่ได้มากันเป็นกิโลก็
ยกมือไอ้นี่เลยมาแคนมิเปเลอร์แล้วครับ ได้หันหลายร้อยหรอ โลสองร้อยเจ็ดสิบ
ไปมันพอก็
ครับเนาะฝาก เอฟ ซี เด้อใครที่อยากจะมาร่วมทำบุญด้วยปีนานอยากจะมากินลาบจิ้นด้วยปีนานนะวัดเป็นยังยองวันที่หนึ่งเด้อเปิดมีการมีงานเนาะ เรียนเตือนได้เนาะนานก็มาถึงแล้วเดี๋ยววันผูกเอ้ยวันฮือลูกก็ตัวก้นมาแหมสองสามกันนะครับแล้วก็แม่ปีนานก็จะตัวก้นมาแหมสองกัน ถึงโมดนั้น รถติดมาจากเชียงใหม่จะมีอยู่เจ็ดกันนะครับแปดกันถึงปีนานนะครับ จะมีของน้องของน้องสาว น้องสาวมีสามคนแต่เอามาสามกันแล้วของหลานมีสามกลุ่มกับหลานเอามาแหมสามกัน เป็นหกกันเจ็ดกันถึงปีนานน้ำหน้ามานี่ครับ จะรวมผลกันนี่นะวันที่สามสิบเอ็ดเนาะ โอเคขอบคุณนะครับมาอย่างอ้อย ลองเจอ เอฟ ซี ปีหนังแก้เนาะ
เอามาเพ่เลยแก้ว เจ้าถึงบ้านแล้วเจ้า สักบึดก่อนเหียดหายยุบไปเขาก็จะเล่นอันเป็นฟองเป็นปวกแล้วเด้ออยู่เลยท่านนี่ เอาวางจันแก้ว
เที่ยวบ้านเที่ยวจองนะเทียนกระสอบนี่ใครอยากได้ทานเด้ออันนี้ทานไม่มาขามเลยนะของน้องบาว มาเก็บไว้นี่ใครได้ก็สั่งได้นะครับมาเอาคนเดียวหนานประตังไปฮื้อเด้อ เนี่ยครับ ฝาก เอฟ ซี เนาะ
นอนใจนะ วันนี้นอนจะไปหนากัน